อันนี้จะมาแนะนำวิธีสางขนน้องนะคะสำหรับขนที่พันกันพอที่จะสางได้นะคะ เพราะสังกะตังแต่ละ แบบแต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกัน ช่างใช้สองแบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปรง ที่มันซี่แปรงค่อนข้างแข็ง ที่เจ้าของหาซื้อได้ง่ายที่สุดมันจะเป็นแปรงประมาณนี้ แต่ว่าซี่มันค่อนข้างอ่อนนะคะ ซี่อ่อนเวลาแปรงแล้วอ่ะมันจะทำให้สางไม่ถึงโคน ก็คือแปรงขนไม่ถึงโคน มันจะได้แค่ตรงผิวๆ แต่ว่าก็ควรจะมีไว้ เพราะว่าจะได้ขนจะได้ไม่พันกันมากนะ การสางควรจะสางย้อนขนนะคะ ย้อนขนหมายถึงยังไง ย้อนขึ้นไปแบบนี้ กดลงไปนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้น กดลงไปนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ ทำ
น้องจะเจ็บไหมครับพี่ช่าง
อ่าถ้าเขาเรียกว่าถ้าการสางดึงขึ้นตรงๆ มันจะทำให้น้องเจ็บ แต่ช่างส่วนใหญ่จะสางโดยการ เขาเรียกว่าเฉียง สี่สิบห้า องศาประมาณนะ น้องจะไม่ค่อยเจ็บนะคะ มันก็จะมีบ้างนะคะ แต่ว่า ถ้าสังกะตังแน่นๆ มันก็อาจจะเกิดรอยแดงรอยอะไรได้ แต่รอยแดงอ่ะมันไม่ได้เกิดจากการสางอย่างเดียว มันเกิดจากการที่สังกะตังหมักหมมมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่พอสางก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้มันแดงเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า จริงๆแล้วก็ควรจะหมั่นสางให้น้องบ่อยๆ สางขึ้น สางลง นะ เห็นไหม เห็นก้อนขนที่มันพันกันไหมคะ บางคน บอกว่าใช้มือฉีกช่วยได้ไหมได้ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน วิธีการสางแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่เลี้ยงพวกพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ย ปอม ถ้าสางย้อนขนมันจะทำให้ขนน้องแตกออกเป็นเส้นๆได้ง่ายนะ นี่คือเขาเรียกว่าสางย้อนนะ แนะนำให้ไปฝึกทำกับน้องหมาที่บ้านตัวเองจะได้ น้องจะได้ไม่ขนพันกันนะคะ อ่าด้วยเขาเรียกว่าด้วยภาวะโควิดด้วยด้วยสถานการณ์โควิดก็ไม่อยากพาน้องไปไหนเนาะ หัดทำเองที่บ้านก่อน มันจะได้
ต้อง สางขนน้องบ่อยขนาดไหนครับ
จริงๆก็ ทำได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะคะ ถ้าถ้าทำแค่อาทิตย์ละครั้งจะต้องสางให้ละเอียดคำว่าละเอียดหมายถึงอะไรสางให้มันแตกทุกเส้นขนจะได้ไม่พันกัน แต่ส่วนใหญ่ที่เจ้าของทำคือเขาเรียกว่าสางเฉพาะผิวๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิวิก็รู้สึกว่ามันแตกแล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่แตกนะ ถ้าลองใช้หวีตัวนี้เห็นไหม เนี่ยดูแบบนี้เหมือนมันไม่เป็นสังกะตังใช่ไหม อืมถ้าเราลองใช้หวีตัวนี้เราจะรู้เลยเห็นไหมอ่ะติดแต่ว่ามันตรงนี้ไม่เป็นไรเห็นไหมตรงนี้มันหวีได้ตรงปลายแต่พอถึงโคน
วี วีไม่ได้ อืมหมายถึงต้องต้องแปรงให้ลึกถึงโคน
ใช่ต้องแปรงให้ลึกถึงโคน
อืม
เห็นไหม
อ๋อเราใช้หวีเทสอีกทีหนึ่ง
ใช่ แต่นี้ก็คือยัง
เราก็จะรู้ว่าจุดตรงไหนที่ยังเป็น
เป็นก้อน
สังกะตังเป็นก้อนอยู่
ยังไม่แตก เขาเรียกสังกะตังยังไม่แตก แล้วก็ตรงจุดที่หากเราจะใช้หวีตัวนี้ให้จับโคนไว้นิดนึงนะคะ แล้วค่อยดึง อ่าน้องจะไม่เจ็บใช่
ป้องกันการล้าง
น้องจะไม่เจ็บมาก
เราต้องใช้มือช่วยจับ แบบนี้ใช่ไหมมือหนึ่ง
ใช่ค่ะ จับเพื่อที่จะแหวกให้ดูว่า เขาเรียกว่าแบ่งโซน ไม่งั้นเราจะไม่เห็นว่าตรงโคน หวีแตกแล้วหรือยัง ก็ต้องใช้มือหนึ่งช่วยจับ เรียกแบ่งช่อแบ่งโซนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะการที่เราไม่แบ่งโซนไม่แบ่งอะไร เราก็จะไม่รู้ว่าแรงถึงไหนแล้ว สางถึงไหนแล้วนะคะ ใช้มือช่วยฉีก แต่บางจุดที่มันไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ย ก็คืออ่ามันเป็นถึงโคนแล้ว แล้วก็ถ้าจะสางน้องจะเจ็บมาก อันนี้จะจะตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็คือ มันแน่นอ่ะ อืม จริงๆเจ้าของก็ ก็ ก็คือบอกให้ตัดสั้นนั่นแหละ ก็เลยจะไม่สางตรงบริเวณที่จะตัดสั้นก็คือรอตัดสั้นเลยนะคะ จะสางเฉพาะตรงตัวที่เจ้าของอ่าไม่อยากได้สั้นนะคะ แต่ถ้าคนไหนบอกว่าสางไม่ได้ตัดออกเลยได้ไหม หมายถึงตัวเจ้าของจะตัดเองแล้วใช้อะไรตัด ถ้ามีตัว ปัตตาเลี่ยน หรือเขาเรียกว่า trimmer ตัวนี้จะหาซื้อได้ง่าย นะคะ อันนี้ไม่ได้ช่างไม่ได้ขายนะ แต่ว่าแนะนำมันจะเป็น trimmer ประมาณนี้นะคะ มีหลายแบบมีหลายราคา แล้วแต่จะเลือกใช้ แล้วแต่จะเลือกใช้นะคะ มันมีหลายแบบ อืม ตามเน็ตตามอะไรมีหมด แล้วควรจะเลือกซี่ อ่า สิ่งที่จะแนะนำ เลือกซี่ ถ้าคนที่เพิ่งหัด หัดตัด อย่าใช้ซี่ห่างแบบนี้นะ ซี่ห่างแบบนี้ มันจะทำให้ อ่า เข้าเนื้อได้ง่ายนะคะ ถ้าจะไปตัดเองนะ อันนี้ช่างค่อนข้างชำนาญ ช่างก็เลยใช้ซี่ห่างได้นะคะ ซี่ถี่ซี่ห่าง เดี๋ยวจะเอาอีกแบบให้ดู
มีละเอียดกว่านี้เหรอ
อ่า มันมีละเอียดกว่านี้ อ่ะ อันนี้คือซี่ เห็นไหม อ่า ซี่มันจะแตกต่างกัน ตัวนี้มันจะห่างหน่อยนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อย หมายถึงความถี่ซี่นะคะ อืม ปัตเตอร์เลียน อ่า trimmer ตัวนี้จะแพงกว่า trimmer ตัวนี้จะถูกกว่านะคะ อันนี้จะสามารถเปลี่ยนใบได้ ตัวนี้เปลี่ยนใบไม่ได้ ถ้าทื่อแล้วก็ต้องซื้อใหม่เลยนะคะ ตัวนี้สามารถซื้อแต่ใบมาเปลี่ยนได้นะคะ
ตัวนี้แพงกว่า
แพงกว่า อันนี้จะราคาแพงกว่า
ละเอียดกว่า
แต่ว่าซี่ละเอียดกว่า
ความละเอียดกว่าแล้วก็เปลี่ยนใบมีดได้ด้วย
ใช่ ใช่ เปลี่ยนใบมีดได้ด้วย ตัวนี้ไม่ได้
อ่ะตัวที่เปลี่ยนใบมีดได้ไม่ได้ราคาประมาณเท่าไหร่
อ่า สี่ร้อยถึง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย
สี่ถึงห้าร้อยสี่ถึงเจ็ดร้อยแล้วตัวที่เปลี่ยนใบมีดได้
อันนี้เปลี่ยนใบมีดได้มันเริ่มต้นที่ประมาณเจ็ดแปดร้อย
อ่าฮะ
ถึงพันกว่าบาท
อืม
อ่าแล้วแต่ยี่ห้อ อืม อย่างอันนี้ อ่า บอกก็ได้นี่เป็นกันแชมเบอร์ ยี่ห้อนี้นะคะ มันสามารถปรับ อืม มันสามารถปรับความยาวของขนที่เราจะตัดออกได้
อ๋อ
ก็คือขนที่เหลือ ก็คือจากใบมีดตั้งแต่เบอร์ สามสิบ สิบห้า สิบ แล้วก็เบอร์เก้านะคะ ส่วนอันนี้มันปรับไม่ได้ อ่ะ ยี่ห้อนี้จะปรับไม่ได้
จะได้ขนาดเดียว
มีแค่อันเดียวใช่ ขนาดเดียว
ได้เบอร์เดียว
ได้เบอร์เดียว ถ้า ถ้าคนที่ตัดไม่เป็น ใช้ตัวนี้ มันเข้าเนื้อได้ง่ายนะคะ
อือฮึ
มันบาดได้ง่าย
ส่วนตัวนี้
แต่ส่วนตัวนี้ซี่มันถี่กว่า
อืมอันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ฝึกหรือว่าผู้ที่เริ่มต้น
อ่า ใช่ แต่ราคามันจะสูงเท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้า ถ้าบอกว่าพอใช้ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่เวลาตัดให้ระวังเท่านั้นเอง
อืม
อืม
เครื่องนี้ก็น่าจะคุ้มกว่าถ้าต้องซื้อ
อืม ใช่ มีช่างทำที่ชาร์จมันหาย จะต้องซื้อใหม่อยู่ อันนี้ก็เลยตอนนี้ต้องใช้แบบนี้ไปก่อน นะคะ ถ้าจะตัดเอง อ่า เห็นไหม อ่า ควรจะตัดอะไรบ้างนะคะ ก็ตัดเท้าท้องก้นเท่านั้นเองนะคะ อ่า ตรงตัวก็ถ้าเจ้าของไม่ เขาเรียกว่าไม่ชำนาญจริงๆ ก็ให้เจ้า เอ่อ ไปที่ร้านดีกว่า ส่วนพวกเท้า พวกท้อง พวกก้นเนี่ย ก็คือตัดก่อนได้นานๆ ค่อยเอาเข้าร้านทีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้จริงๆจะมาสอนสางเฉยๆเนี่ย มีไป ไถด้วย
ขอบคุณช่างลูกตาลนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่พี่ช่างนำมาฝาก กับคนรักสุนัขหรือว่าคนที่ดูแลสุนัขอยู่นะครับ ถ้าน้องมีขนเป็นก้อนสังกะตังนะครับ พอที่จะสางเองได้นะครับ แนะนำว่าทำเองตามที่ช่างบอกนะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นก้อนสังกะตังติดแน่น ไม่มีเครื่องมือยังไงก็ปรึกษาร้าน grooming ใกล้บ้านนะครับ ร้านไหนก็ได้นะครับ ให้เขาดูแลให้ ครับ อาจจะได้สางขนหรือว่าจะได้โกนขนใหม่ก็แล้วแต่ ช่างของที่ร้านจะ พิจารณาให้นะครับ ยังไงลองคุยกับ ช่างที่ไปหานะว่าเราต้องการแบบไหนทำแบบไหนได้นะครับ ก็ดูตามสภาพเส้นขนของน้องนะครับ อย่าลืมว่า แปรงขนให้น้องสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการเป็นก้อนสังกะตัง นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นก้อนสังกะตังแล้วเนี่ยต้องให้ ต้องเรียกว่าสางขนนะครับ ก็จะมาใช้บริการของทางร้าน Grooming ได้นะครับ ขอแนะนำร้าน Grooming ใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อที่จะดูแล สุนัขของท่านนะครับ ขอบคุณครับ